เอช หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความโดดเด่นในด้านการออกแบบที่หรูหราและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม โดยมีการปรับปรุงทั้งในด้านเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังและสมรรถนะการบินเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้งานในยุคปัจจุบันได้อย่างครบถ้วน ในด้านเครื่องยนต์ เอช หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความแรงในการบิน แต่ยังช่วยประหยัดพลังงานและลดการปล่อยมลพิษได้อย่างมีนัยสำคัญ ระบบส่งกำลังได้รับการปรับปรุงให้มีความแม่นยำและเสถียรภาพมากขึ้น ช่วยให้การควบคุมเฮลิคอปเตอร์เป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย ในเรื่องของสมรรถนะการบิน เอช หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า มีความเร็วสูงสุดที่เพิ่มขึ้น และสามารถบินได้ในระยะทางที่ไกลขึ้น โดยยังคงความสามารถในการขึ้นและลงในพื้นที่จำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ระบบการบินอัตโนมัติและเทคโนโลยีการนำทางที่ทันสมัยยังช่วยให้การบินเป็นไปอย่างแม่นยำและปลอดภัย ด้านการประหยัดพลังงาน เอช หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้มีอัตราการใช้น้ำมันที่ต่ำลง ซึ่งช่วยลดต้นทุนในการดำเนินงาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น การประหยัดพลังงานนี้ยังช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถบินได้ระยะทางไกลขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเติมน้ำมันบ่อยครั้ง ภายในห้องโดยสาร เอช หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ที่นั่งได้รับการปรับปรุงให้รองรับสรีระของผู้โดยสารได้ดีขึ้น และมีพื้นที่กว้างขวางมากขึ้นระบบปรับอากาศและระบบเสียงได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง ในด้านความปลอดภัย เอช หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบเตือนการชนระบบควบคุมการบินอัตโนมัติและระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการบินได้อย่างมาก นอกจากนี้ระบบการสื่อสารและการเชื่อมต่อยังได้รับการพัฒนาให้สามารถติดต่อกับศูนย์ควบคุมการบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปแล้ว เอช หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังสมรรถนะการบิน การประหยัดพลังงาน ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน